คำเตือน คลิปวิดีโอนี้สร้างขึ้นมาเพื่อความบันเทิง โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม ไม่สนับสนุนให้เล่นการพนันใดๆทุกชนิด เด็กอายุต่ำกว่า สิบแปด ปี ควรได้รับการแนะนำจากผู้ปกครอง
สวัสดีครับแอดมินคิมนำโชคพารวยสวัสดี เอฟ ซี พี่น้องทุกท่านครับผม ครับผมวันนี้นะครับผมก็จะพา เอฟ ซี พี่น้องนะครับมาชมแนวทางหวยลาวพัฒนานะครับเลขเด็ดเม็ดเดียวเน้นๆนะครับในงวดประจำวันศุกร์ที่ สิบเอ็ด กุมภาพันธ์นะครับพศสองพันห้าร้อยหกสิบห้านะครับ ครับผมเข้ามาแล้วนะครับถ้าชื่นชอบนะครับแอดมินคิมนำโชคพารวยนะครับก็ฝากด้วยนะครับฝากกด Subscribe นะครับ กดไลค์นะครับกดติดตามนะครับให้แอดมินด้วยนะครับเพื่อจะได้เป็นกำลังใจนะครับหาตัวเลขเด็ดๆแม่นๆนะครับมา เอฟ ซี พี่น้องรับชมในครั้งต่อๆไปนะครับ ครับผมสำหรับงวดที่แล้วแนวทางหวยลาวพัฒนานะครับก็เดินทาง มาถึงงวดที่สี่นะครับ สี่งวดนะครับผมคือวันที่เก้ากุมภานะครับสองห้าหก สอง วันที่ห้ากุมภานะครับ วันที่เก้ากุมภานะครับสองห้าหกห้านะครับเลขที่ออกนะครับเก้าสี่สองนะครับหกสองสองนะครับ เลขสิบตัวเอามาออกแค่สาม สามตัวนะครับสี่ตัวเนาะเลขสิบตัวมาออกหนึ่งตัวสองตัวสามตัวสี่ตัวนะครับประหยัดออกเลขมากประหยัดออกมากนะครับผมระวังด้วยช่วงนี้นะครับงวดนี้ก็หนึ่งตัว สองตัว สามตัวสี่ตัวนะครับเลขไม่ค่อนข้างจะ ประหยัดออกนะครับงวดนี้ก็หนึ่งตัวสองตัวสามตัว สี่ตัวห้าตัวงวดนี้จะมีห้าตัวหน่อยงวดนี้ก็หนึ่งตัวสองตัวสามตัวสี่ตัวนะครับ เลขประหยัดออกมากนะครับผมระวังด้วยนะครับระวังเบิ้ลด้วยนะนะครับผมเลขค่อนข้างจะสูงเลยไม่ลงต่ำเลยนะครับงวดนี้ก็ จะให้สูงกับต่ำนะครับผสมกันไปนะครับ อันนี้งวดวันที่เก้าที่ผ่านมานะครับเข้าก็คือเข้านะครับผมหลุดก็คือหลุดเข้าเฉพาะเลขธูปปู่นะครับเลขธูปหลวงหลวงหลวงปู่ทวดนะครับเข้าสองหกนะครับ เอฟ ซี หลวงปู่ทวดได้เฮกันเยอะเลยนะครับแล้วก็เลขดานตารางสูตรนะครับเก้าสี่นะครับสำหรับพี่น้องสปปลาวจะเอาเก้าสี่เป็นเกณฑ์ล่างนะครับก็ได้คอมเมนต์เข้ามาบอกว่าแอดแอด หนูจัดจับคุดวินนะครับในตารางสูตรได้เฮเก้าสี่นะครับแล้วก็ได้สองนะครับบางท่านก็เอาสองไปวิ่งนะครับความชื่นชอบต่างกันนะครับ ก็ขอแสดงความยินดีกับ เอฟ ซี พี่น้องที่มีความโชคดีด้วยนะครับแอดมินก็จับมาไม่ได้นะครับผมเนาะจับดึงลงมาไม่ได้นะครับผมสำหรับเลขในตารางนะครับก็โอเคนะครับก็จะทำไปตามสูตรเหมือนเดิมนะครับสูตรตารางนี้ยังเดินเดินดีเพียงแต่งวดนี้แอดมินจับไม่เข้านะครับ เป็นสูตรของตารางวันนะครับสูตรคำนวณเลขนะครับตารางวันสูตรมังกรทองนะครับสูตรนี้ใช้ได้เฉพาะรัฐบาลไทยและก็ลาวพัฒนาเท่านั้นนะครับสำหรับฮานอยแล้วก็หวยหุ้นใช้ไม่ได้เลยนะครับผมใช้ได้กับตารางวันนะครับสูตรนี้แอดมินก็ได้มาตั้งแต่อายุสิบแปดปีนะครับตอนนี้ก็จะสี่สิบแล้วนะครับก็เพิ่งได้มีโอกาสนะครับเอามานำเสนอนะครับเอามาออกอากาศนะครับ เอฟ ซี พี่น้องได้รับชมสำหรับสูตรของมังกรทองแม่นๆเลยนะครับอ่ะก็มาดูนะครับก็สรุปย่อๆเลยสำหรับไทยเข้าดีนะครับใครในงวดวันที่สิบเจ็ดมกรานะครับผมเลขออกสองเก้าเก้าสองล่างมานะครับ ห้าห้าเก้าเก้าห้าบนมานะครับ เลขสามตัวออกหนึ่งเก้าห้านะครับ เป๊ะเลยนะเกียบนะครับเกียบเข้าสามตัวก็ถือว่าผ่านนะครับ ล่าสุดนะครับหนึ่งกุมภานะครับเลขออกสามศูนย์มาเต็มๆนะครับมาเลขหัวอีกแล้วนะครับผมสามศูนย์นะครับผมล่างนะครับบนออกสามศูนย์แปด แอดมินจับได้เจ็ดนะครับผมเสียดายมากเลยแล้วก็เจาะสามศูนย์เจ็ดให้ด้วยเลขออกสามศูนย์แปดโอ้ยนะครับผมหัวใจไปอยู่ตะตุ่มเลยแต้มเดียวเองนะครับ สำหรับวันพุธนะครับผมเลขที่ออกนะครับผมนอกเก้าสี่มานะครับผมนอกฝั่งลาวนะครับสำหรับใครที่ชอบสองเอาสองไปรูดไปวิ่งก็ได้เฮนะครับแถวกลางเนี่ยน่าจะจับแถวกลางน่าจะมาดีนะครับแถวกลางเนาะถ้าจะจับนะครับ โอเคนะครับแอดมินก็ทำไปตามสูตรเหมือนเดิมนะครับถ้าใครที่ไม่ชื่นชอบที่แอดมินจับมานะครับก็สามารถจับเลขเลือกในตารางได้เลยนะครับจับ จับไปเลยส่วนในตารางนะครับจะเป็นเลขสูตรจากทางช่อง นะครับแล้วก็เลขจากอ่า มังกรทองนะครับส่วนมากจะเป็นเลขสูตรของมังกรทองนะครับ สำหรับเม็ดเดียวเราก็คัดประกบคู่เรียบร้อยแล้วครับผมถ้าชื่นชอบก็ค่อยตามนะครับผมเม็ดเดียววันนี้นะครับผม เด่นอยู่ที่เก้านะครับเจาะอยู่ที่เก้าอันนี้คือเลขตะละเลขอ่าจากทางช่องนะครับเก้านะครับชอบเก้าเป็นพิเศษเลขจากทางช่องอ่าสำหรับใครที่ชื่นชอบในในตารางก็เข้าดีนะครับ เก้านะครับสำหรับคนงบน้อยนะครับแอดมินก็จะเจาะให้สามคู่นะครับ เด่นๆนะครับสำหรับคนงบน้อยนะครับ อ่าก็มาดูสองเก้าเก้าสำหรับเก้าก็จะมีสองเก้า หกเก้า เก้าแปดนะครับสำหรับเด่นๆเลยก็คือสองเก้าเก้าสองนะครับ สองเก้าเก้าสองนะครับผมแล้วก็ หกเก้าเก้าหกระวังนะครับสำหรับเก้าแปดก็ต้องลองนะครับสำหรับคนงบปานกลางรองไว้เพื่อความชัวร์นะครับ โอเคนะครับสำหรับตัวนี้นะครับสำหรับพี่น้องที่ไม่ชื่นชอบแอดมินก็มีลองให้อยู่นะครับเลขในตารางนะครับก็จะเป็นเลขศูนย์นะครับเจาะออกมาได้นะครับผมเพื่อเด่นศูนย์นะถ้าไม่ชื่นชอบเก้าก็จะเจาะศูนย์ให้สามคู่นะครับตัวนี้นะครับก็จะมีศูนย์ หนึ่ง สอง ศูนย์ เจ็ด ศูนย์นะครับสำหรับคนงบน้อยสองศูนย์ศูนย์สองนะครับ ศูนย์ สอง สอง ศูนย์นะครับเจ็ด ศูนย์ ศูนย์ เจ็ดนะครับ สำหรับปานกลางก็หนึ่งศูนย์ลองนะครับลองไว้เพื่อความชัวร์เจาะมาเน้นๆเลยสามคู่นะครับสำหรับตัวสุดท้ายนะครับถ้าไม่ชื่นชอบเก้ากับศูนย์นะครับก็มีให้อยู่ที่หกนะครับอ่า เป็นเลขหกนะครับตัวสุดท้ายเลยเลขในรางมีหกตัวก็จะเจาะมาแค่สามคู่นะครับ สำหรับหกเด่นๆก็จะเป็นศูนย์ หก ห้า หก หก เจ็ดนะครับสำหรับคนงบน้อยหก เจ็ด เจ็ด หกนะครับ หก เจ็ด เจ็ด หกนะครับผมแล้วก็ หก ศูนย์ ศูนย์ หกระวังไว้นะครับผมเนาะสำหรับตัวเลขแนวทางนะครับตามนี้นะครับสำหรับ เอฟ ซี พี่น้องที่ไม่ชื่นชอบตัวที่แอดมินวงกลมไว้ให้นะครับ ก็สามารถคัดเลขเลือกในรางจับคู่จับวินได้เลยนะครับมีสิทธิ์เข้าทุกตัวนะครับอ่างวดที่แล้วก็มาอยู่เก้าสี่นะครับสำหรับชุดสามตัวแอดมินประกบคู่มาเรียบร้อยแล้วนะครับผมเด่นๆนะครับก็จะมีศูนย์ ศูนย์ เก้า หนึ่ง สอง เก้า เจ็ด เจ็ด ศูนย์นะครับสำหรับตัวเด่นสามตัวนะครับสำหรับชุดสี่ตัวก็เจาะมาให้อยู่นะครับประกบคู่เรียบร้อยแล้วนะครับผมจับเน้นๆเลยนะครับก็จะมีสอง ศูนย์ เก้า เก้า ศูนย์ หนึ่ง สอง เก้าแล้วก็หก เจ็ด เจ็ด ศูนย์นะครับสำหรับตัวเลขชุดสี่ตัวนะครับ สำหรับเบิ้ลนะครับก็จะกันไว้ให้นะครับก็จะมีเก้า เก้า ศูนย์ ศูนย์ หก หกนะครับสำหรับชุดเบิ้ลในงวดประจำวันที่สิบเอ็ดกุมภาพันธ์นะครับพศสองพันห้าร้อยหกสิบห้านะครับ ครับผมสำหรับ เอฟ ซี พี่น้องนะครับผมที่ชื่นชอบแนวทางนะครับหวยลาวพัฒนานะครับเลขเด็ดเม็ดเดียวเน้นๆนะครับจากทางช่องแอดมินคิมนำโชคพารวยนะครับถ้าชื่นชอบนะครับก่อนออกไปก็อย่าลืมกด Subscribe นะครับ กดไลค์แอดมินด้วยนะครับสำหรับ เอฟ ซี พี่น้องที่เข้ามาใหม่นะครับถ้าชื่นชอบนะครับสูตรจากทางช่องของเรานะครับ อ่าก่อนออกไปก็อย่าลืมกดติดตามนะครับที่สำคัญก็อย่าลืมกดกระดิ่งนะครับแจ้งเตือนไว้นะครับเพื่อจะไม่ได้พลาดการแจ้งเตือนในคลิปต่อๆไปนะครับ ครับผมสำหรับงวดที่แล้วเราก็ให้เข้ามานะครับผมสิบเอ็ดงวดซ้อนอยู่นะครับสำหรับเดือนมกรานะครับถ้าชื่นชอบนะครับถ้าพี่น้องท่านไหนนะครับอยากได้สูตรเม็ดเดียววิ่งล่างเลยนะครับหรือว่าเม็ดเดียววิ่งบนเลยนะครับก็คอมเมนต์กันเข้ามาใต้คลิปนะครับแอดมินก็จะไปค้นหาสูตรเด็ดๆมา เอฟ ซี พี่น้องรับชมนะครับในครั้งต่อๆไปนะครับ ครับผมสำหรับวันนี้นะครับแอดมินคิมนำโชคพารวยนะครับก็ขอให้พี่น้องที่เข้ามารับชมคลิปวิดีโอนี้นะครับจงมีแต่ความสุขนะครับจงมีแต่ความโชคดีนะครับตลอดปีและก็ตลอดไปนะครับผมมีเงินทองใช้ไม่ขาดมือขอให้เฮงปังๆทุกท่านนะครับทุกคนท่านนะครับผมสำหรับวันนี้แอดมินก็ขอตัวลาไปก่อนไว้เจอกันใหม่โอกาสหน้าคลิปหน้านะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ